มาเบิ่งพิณงามๆ พี่น้องเอ้ยนะครับ พิณไฟฟ้าไม้แต้ดำ อะไหล่ทองครับ 7,990 บาทครับ ตัวนี้ครับผม มาใหม่ เข้ามาใหม่แจ่มขนาดครับ เผื่อผู้ใดเหลียวหาเบิ่งช่วงพิณมันงาม ผมก็เอามาฝากมาต้อนพี่น้องนะครับ งามอีหลีครับ เอาเบิ่งเอา งามบ่งามก็เบิ่งเอาครับ เนาะ เนี่ยครับ 7,990 บาทครับ ตัวนี้ครับ งามคักงามแน่ครับ ตัวนี้นะครับ 7,990 บาท หนึ่ง single coil หนึ่ง humbucking นะครับ ตัด single coil ได้ มี selector สามทาง อะไหล่สีทองครับ เอาเบิ่งครับ เบิ่ง ผมเอากล้องแกล้งให้เนียนๆ ให้เบิ่งครับ นี่ครับ เฟสโค้งนะครับ สวยงาม มีอินเลย์สีดำนะครับ หัวไม้แต้ดำ อะไหล่สีทอง มีเหล็กดามคอครับ อย่างงามครับ เอาเบิ่งภาพรวมครับ ดูหลายมุม นี่ครับ งามอีหลีครับพี่น้อง 7,990 บาท ตัวนี้ยังว่างเด้อนะครับ ผู้ใดสนใจทักทายมาครับ รีวิวยามกลางคืนครับ อยากยากมันมือมื้อนี้ก็ได้นะครับ เอานะครับ สนใจก็ทักทายมาครับ งามอีหลีครับ 7,990 เล่นได้ห้าโทนเสียงครับ